สองแถว
แบบมั่ว
ไหน พี่ครับโทษนะครับผมจะไปบางแสนต้องรอรถสีแดงตรงไหนครับ
ถ้าบางแสนมันรอฝั่งนู้นเลยก็ได้ครับ
รอฝั่งนู้นเหรอครับ
เขาบอกว่ามันขึ้นสองแถวที่เลยปั๊ม
เอ้า ขึ้นสองแถว
ใช่ครับสองแถวสีแดงนะครับ
ขึ้นฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อต้องข้ามไปใช่ไหมครับ
อ๋อไงสะพานเรา
อ๋อโอเคขอบคุณครับพี่
ครับผม
ขอบคุณครับผม ขึ้นไหนเดี๋ยวขึ้นนี้ป่ะ
เอาอะไรครับ
จะไปบางแสนครับป๋า
อ๋อจะไปบางแสนฝั่งนู้นแล้วไปดักนู้นเลูย
อ๋อ หน ต้องไปอยู่หัวมุมนู้นน่ะ
ฝั่งนู้นนะ
หัวมุมสีส้มๆอ่ะร้านสีส้มน่ะรถมันจะไปบางแสน
ไอเต็นท์ใช่ไหมครับเนี่ย
เออสีส้มน่ะ
ข้ามฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อนี่
เออ
ไปรอฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
เออรอฝั่งนู้นน่ะเห็นไหมเห็นรถเขาวิ่งมาไหมน่ะรถมันจะ
อ๋อ เอาหัวมุมใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นบ้านที่เราเช่าครับ ก็ติดต่อห้องพักได้ บันยันรีสอร์ทใช่ไหม
Yes
บันยันรีสอร์ทบางแสน
อ๋อมีแก๊ปมาส่งด้วย
ดีดี
6 บาทเอง โอเคนะ
ติดต่อห้อง
ที่จองไว้เมื่อเช้าค่ะ
ใช่ครับ
ชื่อคุณอะไรครับ
ปิยพรค่ะ
อ๋อคุณปียพรอยู่ห้อง219นะครับ อยู่ที่มัดจำที่700
29
375นะครับค้างที่375 บาท
ครับ
จ่าย
มีมัดจำกุญแจ100
เป็นเตียงเดี่ยวเนาะ เป็นเตียงเดี่ยวครับแต่เป็นเตียงใหญ่มีตู้เสื้อผ้า นี่เข้ามาตู้เสื้อผ้าแล้วก็ทีวี แล้วก็มีน้ำ ตรงนี้พระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้พระอาทิตย์ขึ้นแน่นอน ผมว่าตรงนี้พระอาทิตย์ขึ้น นี่ครับบรรยากาศโดยรอบโอเคบรรยากาศ ก็มีตู้เย็นครับนี่เป็นตู้เย็น ให้หนึ่งตัวแล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำดีกว่า อ่างล้างหน้าแล้วก็เป็น ห้อง มีทำ มีทำแล้วก็มีแอร์ให้ด้วยครับคืนละ เท่าไหร่750 บาทโอเคเดี๋ยว ผมจะพาไปเดินดูที่บางแสนว่ามันมีอะไรบ้างเราค่อยเจอกันไป
ข้ามเลยไหมมันจะได้เดินง่ายๆ
รถเยอะว่าใช่ ไปเรารอตรงนี้ครับ มีอะไรบ้างก็ไม่มีอะไรครับเป็นหาดเฉยๆแล้วก็ไปเดินดูว่าเอาบรรยากาศเฉยๆ เราก็เดินไปในซอยที่ผมพักประมาณ400 เมตร ประมาณนี้แหละ400 เมตรก็เดินขวามือดีกว่า แล้วก็จะเดินขวามือครับ นี่บรรยากาศ ไม่ครับ อุ้ย ไป อยู่ตรงนี้ครับบางแสนหาดบางแสน
เขา
นี่บรรยากาศรอบณบางแสน ดีว่ะบรรยากาศโคตรดีเลย นี่ปะขอให้นั่งวะ โอ้ หาอะไรกินก่อนครับนี่คือปิกาจูนะฮะ บ๊ายบายนะครับ เดินไกลไหมก็ เราก็มากินกุ้งนะครับแต่กินไม่ได้
เอาหอยนี่ไหมอ่ะ นี่ก็50 บาท
กินไม่เป็น
กินไหมเนี่ย
ไม่รู้อะเคยนะ ไม่กินนะ
กินได้
เอา
อันนี้เท่าไหร่คะอันนี้ เดี๋ยวกินนะ เอาหมึกอันไหน
กินด้วยเนาะ อันนี้มัน30 3แล้วกินนี้ครับ
เดี๋ยวผมจะพา คนไปหาดตอนเช้าๆครับ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ 6:15 เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชายหาด
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในซอยของเราพัก ตอนเช้าบรรยากาศโคตรดีเลย ก็
ที่ทะเลน่าจะดีกว่านี้
ทะเลลมน่าจะแรงอยู่ช่วงเช้า ก็พระอาทิตย์ขึ้นตรงไหนวะ ไม่รู้นะแต่เมื่อวานพระอาทิตย์ตกทางนี้ ไป
พระอาทิตย์ไปขึ้นที่เกาะล้านหรือเปล่า
<laughs> จริงครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วตอนเช้าๆอากาศดีๆหน่อย หนาวๆเย็นๆ ไปที่เดิมเราตรงไหนดี ไปนั่งไหมหรือยังไง ไป โอ้เขาก็เริ่มกลับมาเราก็กำลังมา ไปนั่งไหมที่เดิมไหม
นั่งใช่ไหม
อากาศโดยรอบ น้ำขึ้นครับเมื่อคืนน้ำลง ไป ไม่เป็นไรเราดูก่อน อันนี้เป็นสปีดโบ๊ท นี่เป็นคูโบต้า <laughs> เราจะมาตามหากาแฟกินครับเราจะมีหรือเปล่า ไป นี่ก็เป็นอะไรวะเต็นท์ใช่ไหม
อ่าอะไรวะเนี่ย
18หาดบางแสน
อันนี้90เดี๋ยว
เอายังไงดี
อันนี้หอมกินอันนี้ไหม
อันนี้ก็ได้อันนี้90อันนี้เท่าไหร่ยาย
อันนี้80ลูก
อันนี้80เอานี้ก็ได้
อันนี้สะโพกอันนี้ปีกอันนี้หน้าอก
เอาเนี้ย
เอานี้ครับยาย คลิปนี้ก็จบ เพียงเท่านี้แล้วกันครับมันไม่มีอะไรน่าสนใจแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับแล้วเจอกันใหม่